สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยกันค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะเด็กๆ ไฟฟ้ามีประโยชน์มากมายหลายประการเลยนะคะเด็กๆ โดยพลังงานไฟฟ้านั้นมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ เตารีด พัดลม หม้อหุงข้าว และเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ไฟฟ้านั้นก็มีโทษเหมือนกันนะคะเด็กๆ โดยหากเกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด ก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยกันค่ะเด็กๆ ตามมาเลยค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่1นะคะ ได้แก่ ในการเสียบและถอดเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้จับที่ตัวของเต้าเสียบส่วนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าทุกครั้งนะคะ เพราะการจับที่ส่วนของสายไฟนั้น อาจทำให้สายไฟภายในเกิดการชำรุดเสียหาย และเป็นที่มาของไฟฟ้าลัดวงจรได้นะคะเด็กๆ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่2นะคะ คือเราไม่ควรใช้นิ้วมือหรือโลหะต่างๆ แหย่เข้าไปในรูของเต้ารับโดยเด็ดขาดนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะถูกไฟฟ้าดูดได้ค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่3นะคะ หากร่างกายของนักเรียนเปียกน้ำหรือเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ และตัวยังไม่แห้ง เราไม่ควรเปิดหรือปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเสียบเต้าเสียบ เพราะอาจจะถูกไฟฟ้าดูดได้ ควรเช็ดตัวให้แห้งก่อนนะคะเด็กๆ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่4เราไม่ควรใช้เต้ารับตัวเดียวกับเต้าเสียบหลายๆตัวนะคะ เพราะอาจจะทำให้เต้ารับได้รับกระแสไฟฟ้ามากจนเกินไป และอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร เป็นสาเหตุของไฟไหม้ได้ค่ะเด็กๆ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่5เราควรตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่ปกติ หากเกิดการชำรุด ควรแจ้งผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้ทำการแก้ไขทันทีนะคะเด็กๆ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่ 6 นะคะ เมื่อไม่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว เราควรปิดสวิตช์และถอดปลั๊กออกทุกครั้ง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อน เช่น เตารีด กาน้ำร้อน เพราะอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่ 7 เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิด เราควรติดตั้งสายดิน เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้ารั่ว เช่น ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะเด็กๆ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีที่ 8 เราไม่ควรปล่อยเด็กให้เล่นสายไฟหรือปลั๊กไฟนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ควรติดตั้งปลั๊กไฟให้อยู่ในที่สูง ให้พ้นมือเด็กนะคะ และการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยวิธีสุดท้ายนะคะ หากสายไฟเกิดการชำรุด เราควรแจ้งผู้ปกครองทำการซ่อมแซม เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากไฟฟ้าลัดวงจร และเป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกัน คุณครูขอพานักเรียนมาทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันก่อนนะคะ จงเลือกว่าข้อใดเป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยค่ะ 1. ติดตั้งเต้ารับให้สูงพ้นมือเด็ก 2. ใช้เครื่องเป่าผมในขณะที่ยืนบนพื้นเปียก 3. ถอดเต้าเสียบของกาน้ำร้อนเมื่อไม่ได้ใช้งาน และ 4. ถอดเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยดึงที่สายไฟค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นะคะนักเรียน การบ้านคือใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ชุดที่ 4 ใบงานที่ 48 ค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาวิธีการใช้ไฟฟ้าต่อไปนี้ และเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กับภาพ พร้อมทั้งเขียนวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย และระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ วันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ